รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เราอยากที่จะเชื่อพระเจ้าในความรู้สึกของเราหรือพระเจ้าในพระคัมภีร์ ซึ่งนั่นจะเป็นคำถามที่ฉันจะทิ้งไว้กับคุณในวันนี้ จริงๆแล้ว ฉันอยากให้ทุกความรู้สึกต่างๆดำเนินไปได้กับทุกอย่างแต่ฉันมีปัญหากับความรู้สึกผิดและฉันอยากจะเริ่มที่จะประกาศตอนนี้เลยว่าฉันไม่มีความผิดแม้ว่าฉันจะรู้สึกผิดก็ตาม พระเจ้าจะประทานความสามารถให้เราที่จะทำในสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำ ในช่วงแรกของเช้านี้ ฉันจะมาสอนคุณถึงเรื่องการบากบั่นสู้ผ่านความรู้สึกผิดและความละอาย มีกี่คนที่มีประสบการณ์ กับความรู้สึกผิดในชีวิตของคุณบ้าง ฉันจะบอกคุณว่าฉันเสพติดความรู้สึกผิด ถ้าฉันไม่รู้สึกผิดคงจะมีอะไรผิดปกติ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่น่ากังวล ของฉัน ถ้าคุณมีความรู้สึกนั้นคุณจะรู้สึกผิดไปกับทุกอย่าง และส่วนใหญ่ บางเรื่องก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยแต่เป็นแค่คำโกหกของมารซาตาน ที่บอกกับคุณและคุณก็เชื่อมัน มันคือผู้กล่าวหาพี่น้องของเรา นั่นคือสิ่งที่มันทำมันกล่าวหา ทั้งวันทั้งคืน แต่พระคัมภีร์ ก็ได้จัดการกับมันแล้ว และถ้าเราเชื่อและดำเนินชีวิตตามนั้นเราก็ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกนี้ เพราะไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์ ถ้าเราทำบาปหรือเมื่อเราอยู่ในความบาปเราต่างก็ทำผิดกันได้ ให้เรายอมรับต่อบาปนั้นสารภาพและตั้งใจที่จะหันหลังให้กับมัน พระเจ้าก็จะอภัยให้กับคุณ พระองค์ทรงลืมความบาปของคุณ ไม่กลับมาจำมันอีก และทิ้งมันไปไกลเหมือนตะวันออกไกล จากตะวันตก ฉะนั้น ถ้าคุณกลับไปหาพระเจ้าและพูดในสิ่งที่คุณสารภาพไปแล้วคุณก็กำลังพูดกับพระองค์ในสิ่งที่พระองค์จำไม่ได้แล้ว อเมนไหม ฉะนั้นเราต้องมา เริ่มล้างพื้นที่ใหม่ในวันนี้ และพยายามทำทุกวันให้พื้นที่นั้นสะอาดแต่คุณอาจจะบอกว่าแต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีนั่นแหละที่เป็นปัญหา เราอยากที่จะเชื่อพระเจ้าในความรู้สึกของเราหรือพระเจ้าในพระคัมภีร์ ซึ่งนั่นเป็นคำถามที่ฉันจะทิ้งไว้ให้กับคุณในวันนี้ ฉันอยากให้ทุกความรู้สึกต่างๆดำเนินไปได้กับทุกอย่างแต่ฉันมีปัญหากับความรู้สึกผิดและฉันอยากจะเริ่มที่จะประกาศตอนนี้เลยว่าฉันไม่มีความผิดแม้ว่าฉันจะรู้สึกผิดก็ตาม เห็นไหม ในพระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นพระคัมภีร์บอกอย่างนั้น ถ้าเรายอมรับและสารภาพบาปที่เราทำ ฉันจะบอกว่าการซ่อนมันไว้ไม่ได้ผล แต่ถ้าคุณเอามันออกมาในที่แจ้ง พูดกับพระเจ้าในเรื่องนั้นพระเจ้ารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ดีพร้อม พระองค์ทรงรู้ในสดุดีได้บอกว่าเราเป็นแต่ผงคลีดิน พระองค์ทรงสร้างเราออกมาจากดิน ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ อาเมนไหม ฉันอยากให้เราที่จะมีความสุขกับชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการให้คุณมีความสุขกับชีวิต ไม่มีอะไรที่จะหดหู่ไปกว่า การที่เรารู้สึกผิดตลอดเวลา สดุดีบทที่ 32 ฉันใช้เวลาอยู่นานกว่าจะสู้ความรู้สึกผิดนี้มาได้ มันเริ่มจากสมัยที่ฉันเป็นเด็กตอนที่พ่อของฉันทำร้ายฉัน และแน่นอนมารซาตานก็ทำให้ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของฉัน ซึ่งมันงี่เง่ามาก มันไม่ใช่ความผิดของเด็ก5 ขวบ ที่โดนพ่อ ล่วงละเมิดทำร้ายข่มขืนเขา แต่คุณรู้ไหมว่าเด็กส่วนใหญ่เวลาที่พ่อแม่มีปัญหา ซาตานจะทำให้เขาเชื่อว่านั่นเป็นความผิดของเขา แม้แต่ในการหย่าร้างเด็กส่วนใหญ่ก็คิดว่าเป็นความผิดของเขา ถ้าฉันทำตัวให้ดีกว่านี้ มันก็คงจะไม่เกิดขึ้น อย่างที่เรารู้ว่าดาวิดทำบาปกับบัตเชบา ฉันจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มากๆ คือเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ามาก แต่ก็ยัง มันเป็นช่วงเวลาสงคราม แต่ดาวิดกลับอยู่ที่บ้าน และนั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเขา บางครั้งถ้าเราไม่ได้อยู่ในที่ที่เราควรอยู่ มันก็เป็นการเปิดประตูให้กับมารที่จะเข้ามาสร้างปัญหา อาจจะมีบางคนในวันนี้ที่ควรจะมาอยู่ที่นี่ แต่ไม่ได้มา เขาอาจจะมีปัญหาที่ไหนสักที่ จริงๆนะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่ดาวิดก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ ฉะนั้นเขาได้เห็นบัตเชบา กำลังอาบน้ำ อยู่บนดาดฟ้า ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นที่อาบน้ำ และ เขาก็อยากจะได้เธอ เพราะเขาเป็นกษัตริย์ เขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้ ดาวิดก็เอาเธอมาและร่วมหลับนอนกับเธอจนกระทั่งเธอตั้งครรภ์ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือทำให้สามีของเธอถูกฆ่า และชายคนนี้ เป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้า เวลาผ่านไป1 ปีที่เขาไม่ได้สารภาพกับบาปนั้น ไม่ได้สารภาพนานถึง1 ปี มันน่าทึ่งมากที่เราสามารถ โยนความผิดหาข้อแก้ตัวให้กับบางสิ่งและ พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่เผชิญหน้า กับสถานการณ์ของตัวเอง แต่ในสดุดีบทที่ 32 ได้บอกว่าบุคคลผู้ซึ่งการละเมิดของเขาได้รับการอภัย ก็เป็นสุข มีสันติ เป็นที่อิจฉาและเป็นผู้ซึ่งบาปได้รับการกลบเกลื่อน บุคคลซึ่งพระยาเวห์ มิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข มีสันติเป็นที่อิจฉา คือผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงถือโทษความชั่วช้า และไม่มีการหลอกลวงในจิตใจของเขา เห็นไหมว่าพระเจ้าต้องการให้เราสัตย์ซื่อกับตัวเราเอง ฉันขอหยุดตรงนี้และบอกว่านั่นคือการเริ่มต้นของการรักษาเยียวยาทุกสิ่ง การรักษาทุกอย่างเริ่มต้นจากการสัตย์ซื่อกับตัวเองและเกี่ยวกับตัวเอง ฉันขอพูดอีกครั้งว่าการรักษาทุกอย่างเริ่มต้นจากการสัตย์ซื่อกับตัวเอง และเกี่ยวกับตัวเอง มันง่ายที่จะมองหาความผิดในคนอื่น แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณหรือของฉัน เราต่างก็มีหน้าที่ของเราที่จะต้องรับผิดชอบ ต่อพระเจ้า เมื่อข้าพระองค์เงียบไม่สารภาพบาป ร่างกายของข้าพระองค์ก็ทรุดโทรมไปโดยการคร่ำครวญวันยังค่ำ ว้าว ท่านบอกว่าเมื่อยังไม่ได้สารภาพ ฉันก็เป็นคนที่น่าสมเพชคนหนึ่ง แต่คุณรู้ไหมว่าหลายครั้งที่เราจมอยู่ในความทุกข์ เรามักจะเอาแต่โทษคนอื่น เพราะเธอทำให้ฉันไม่มีความสุข แต่คุณรู้ไหมว่าฉันได้เรียนรู้อะไร ความสุขของฉันไม่ได้เป็นหน้าที่ของคนอื่น คุณบางคนต้องเอาความจริงข้อนี้เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านไปด้วย ความสุขของคุณไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของคนอื่น ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจ มันไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นที่จะทำให้คุณรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวคุณเอง เราต้องได้มันมาจากพระเจ้า มีผู้หญิงที่ไม่มั่นใจกี่คนที่คุณจะอารมณ์เสียทุกครั้งเพราะสามีตัวเองไม่ซื้อดอกไม้ให้หรือทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ คือ การให้ของขวัญเป็นภาษารักของฉันอย่างหนึ่งแต่เดฟไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของ ฉะนั้นฉัน ก็ต้องปรับตัว แต่ ภาษารักอีกอันของฉันก็คือการช่วยเหลือ และเขาก็เก่งในเรื่องนั้นมาก เขาจะทำทุกอย่างที่ฉันขอให้เขาทำ เขาล้างจานจัดเตียงและทำอะไรอีกหลายอย่าง ฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความสุขคุณก็ต้องดูว่าเขาทำอะไร ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาไม่ทำ อาเมนไหม พระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืน กำลังของข้าพระองค์ก็เหือดแห้งไปอย่างกับถูกความร้อนในหน้าแล้ง หยุดและพิจารณาอย่างใจเย็น ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์ และข้าพระองค์ไม่ได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์เปิดเผยอดีตอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะมีการบอกเล่า และพระองค์ทรงอภัยความรู้สึกผิดและความบาปชั่วของข้าพระองค์ทันที เพราะฉะนั้นขอให้ผู้จงรักภักดีทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ ก่อนที่เขาจะสารภาพตัวเขาก็หดหู่มาก แต่ทันทีที่เขาสารภาพ เขาก็ได้สันติสุขกลับมา อาเมนไหม ถ้าเราอยากจะมีความสุขเราต้องไม่มีอะไรที่ปิดบังจากพระเจ้าตลอดเวลา ให้เราสารภาพให้เก่ง พระองค์ทรงรู้อยู่แล้ว คุณไม่ได้กำลังบอกกับพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ไม่รู้ คุณมีความลับกับพระองค์ไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันไม่อยากบอกกับพระเจ้าในเรื่องนั้น แต่พระองค์ทรงรู้แล้ว อาเมนไหม มัทธิวบทที่5ข้อ48เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม เติบโตขึ้นในด้านศีลธรรมด้านความคิดและลักษณะ มาถึงจุดสูงสุดของด้านคุณธรรมและความซื่อสัตย์เหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม ก่อนที่ฉันจะได้อ่านในพระคัมภีร์ฉบับขยายความฉันเคยอ่านข้อนี้แล้วรู้สึกกลัว จงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างพระเจ้าในสวรรค์ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังพยายามทำบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ แต่ในฉบับขยายความทำให้ฉันเข้าใจมากขึ้นซึ่งมันหมายถึงให้เติบโต การเติบโตให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พระเจ้าทรงพอพระทัยมากเพียงแค่เห็นว่าเราเติบโตถึงแม้ว่าเราจะเติบโตไปทีละนิดก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเส้นชัยคุณแค่มุ่งหน้าไปทางนั้น อาเมนไหม พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์กลับมารับเรา เราทุกคนก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ในพริบตาเดียว และมันก็ไม่สำคัญว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหรือน้อย แต่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเราก็จะเปลี่ยนก่อนที่เราจะได้อยู่ในพระสิริกับพระองค์ อาจารย์เปาโลมุ่งหน้าสู่ความดีพร้อม แต่เขาก็ยังทำผิดพลาดอยู่ เราต่างก็ยังทำอะไรที่ผิดพลาดและทำบาปอยู่ อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านเป็นหัวหน้าของคนบาป แต่ข่าวดีก็คือพระเยซูได้ตายเพื่อจัดการเรื่องนี้แล้ว พระคัมภีร์ได้บอกว่าที่กางเขนนั้นทรงได้ทำลายล้างอำนาจของความบาป และอำนาจของความบาปคืออะไร ความรู้สึกผิด นั่นเป็นอำนาจเดียวที่ความบาปมี แต่ถ้าหากว่าได้รับการอภัย ความบาปทุกอย่างของเราไม่ว่าความบาปอะไรก็ตามคุณได้รับการอภัยแล้ว สิ่งที่พระเจ้ากำลังรออยู่คือ ให้เราขอและรับเอา ขอและรับพระองค์ทรงทำให้เราแล้ว ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องทำแล้ว ไม่มีอะไรที่พระเยซูต้องทำอีก ความรู้สึกผิดของเราคืออะไร มันคือเครื่องบูชา และมันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบูชาอะไรอีกแล้ว กับเครื่องบูชาที่พระเยซูได้ทำไป มันครบและสมบูรณ์แล้ว แต่ฉันรู้สึกผิด ถ้ารู้สึกแบบนั้นและคุณสารภาพแล้ว คุณจำเป็นต้องมีการพูดคุยกันสักหน่อย คุณต้องคุยกับตัวเองและคุณก็ต้องคุยกับมารด้วย และโดยเฉพาะ ถ้าคุณอยู่บ้านคนเดียว และคุณรู้สึกผิด คุณก็พูดว่า ฉันอาจจะรู้สึกผิด แต่ฉันไม่ผิด เพราะฉันสารภาพแล้ว เข้าใจไหม เปิดปากของเราและพูดสิ่งที่มีค่า ไม่ใช่เอาแต่พูดว่าฉันรู้สึกผิด ฉันอาจจะรู้สึกผิดแต่ฉันจะไม่ดำเนินชีวิตตามความรู้สึก แต่ฉันจะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า และพระคำบอกว่าฉันได้รับการยกโทษแล้ว ฉันก็ไม่ผิดอีก แต่ฉันจะบอกคุณว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นมันจะไม่นาน อาจจะหลายเดือนอยู่ แต่มันจะไม่นานมาก ที่คุณจะได้เป็นอิสระต่อความรู้สึกผิดที่คอยติดตามคุณและพยายามทำให้คุณหม่นหมองอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณมัวแต่รอจนคุณไม่มีความรู้สึก ฉันรู้สึก ฉันรู้สึก ฉันไม่รู้สึก เอาล่ะ วันนี้จะต้องดีมากแน่ๆ ฉันอยากจะเป็นคนที่เข้ามานั่งและฟังคำสอนนี้ เห็นไหมนี่แหละเป็นส่วนที่เราบากบั่น คุณไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆ และพูดว่า ฉันก็หวังว่าความรู้สึกนี้จะหายไป ไม่ คุณต้องบากบั่น การบากบั่นคือการสู้กับแรงกดดันตัวเอง มารเป็นจอมโกหก มันพยายามทำให้คุณคิดว่าพระเจ้าโกรธคุณ ฉันมีข่าวดีจะบอกคุณวันนี้ พระเจ้าไม่ได้โกรธคุณ แต่พระองค์ทรงภูมิใจกับคุณมาก ที่คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ และมาฟังพระวจนะของพระเจ้าทั้งวัน อาเมนไหม พระองค์ภูมิใจในตัวคุณไม่ได้โกรธคุณ รู้ไหมว่าพ่อของฉันเป็นคนที่โมโหอยู่ตลอดเวลา และเขาก็มักจะโมโหกับอะไรบางอย่างที่คุณทำ และฉันก็เติบโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิดและความอับอาย และความกลัวต่อความโมโหของเขา คือในความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพระเจ้า ฉันมักจะอยู่ในระดับที่ต่ำ ที่ฉันคิดว่าหลายๆอย่าง เป็นเหมือนความรู้สึกผิดในระดับต่ำ ที่มันไม่ได้โจ่งแจ้งอะไร บางครั้งคุณเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร แต่ฉันก็มีความรู้สึกกลัว ในระดับต่ำที่กลัวว่าพระเจ้าจะโกรธฉัน ที่ฉันจะไม่มีวันดีพอ ทำดีไม่พอ แต่ฉันก็ดีใจมากที่ฉันเป็นอิสระจากมันแล้ว ฉันจะบอกคุณว่า ฉันหวังว่ามันจะไม่ฟังดูแย่แต่ มันนานนานมากที่ฉันมีความรู้สึกผิดกับทุกอย่าง เพราะความรู้สึกผิดนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าขอ แต่พระองค์ทรงขอให้เราสารภาพจากใจจริง เอาล่ะ ถ้าฉันทำอะไรที่ไม่ดีมากๆ ไม่ว่าสิ่งที่ฉันคิดว่าแย่นั้นจะเป็นอะไร ฉันก็รู้สึกแย่ ฉันคิดว่าในพระคัมภีร์บอกว่าเราควรคร่ำครวญกับความบาปของเรา และบางครั้งฉันก็เห็นตัวเองใช้เวลาพูดหลายวันว่าพระเจ้าลูกขอโทษที่ทำสิ่งนั้น แต่มันแตกต่างจากความรู้สึกผิด การกล่าวโทษและการกดดัน มันเหมือนกับว่าพระเจ้าไม่รักคุณแล้ว และฉันจะบอกอีกว่าลูกขอโทษที่ลูกทำอย่างนั้น แต่ลูกขอบคุณพระองค์ที่ยังทรงรักลูกอยู่ ลูกขอบคุณที่ความรักของพระองค์ไม่มีเงื่อนไข ที่ทำให้ลูกรู้ว่าลูกได้รับการอภัย เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนการพูดของเราใหม่ ใช่ไหม เอาล่ะ อาจารย์เปาโลบอก เมื่อคืนฉันได้อ่านข้อนี้ในฉบับขยายความ และมันก็ได้อธิบายไว้อย่างตรงจุด และนี่คือฉบับมาตรฐานอังกฤษที่ยังข้ามประเด็นไป เป้าหมายของข้าพเจ้าคือการรู้จักพระองค์และฤทธิเดชแห่งการคืนพระชน ซึ่งข้าพระองค์สามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์ได้เพื่อที่จะเป็นเหมือนพระองค์ ในความตาย ความทุกข์เหรอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะฟังเรื่องความทุกข์ ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะฟังว่าฉันจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ยังไง เราไม่ได้กำลังพูดถึงความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บหรือภัยพิบัติ เรากำลังพูดถึงการยอมที่จะทนทุกข์ในฝ่ายเนื้อหนัง การตายต่อตัวเอง คุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือเปล่า มันไม่ได้เป็นประโยคที่ฮิตเท่าไหร่ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้นทั้งมุ่งหวังที่จะได้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วย ที่ยกให้ข้าออกจากท่ามกลางความตายนั้นระหว่างที่อยู่ในกายนี้ คือมันมีที่ที่เราอยู่ในพระคริสต์ไม่ว่าจะเกิดปัญหาสถานการณ์อะไรขึ้นในโลกนี้ หรือปัญหาอะไรก็ตามในชีวิตของเรา เราสามารถรับมือและอยู่เหนือปัญหาต่างๆนั้นได้ ที่เรายังสามารถอยู่อย่างสงบสุข มีความสุข และยังเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ สิ่งที่มีอำนาจอย่างหนึ่งที่คุณทำได้ ระหว่างที่คุณยังอยู่ในปัญหา คือการเป็นพระพรให้กับคนอื่น ฉันหวังว่าคุณมาในวันนี้เพราะอยากรู้ว่าจะดำเนินชีวิต เป็นคนที่ดีขึ้นยังไง มันไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะมานั่งฟังแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ฉันไม่สนว่าคุณจะขีดเส้นใต้ในพระคัมภีร์ของคุณมากแค่ไหน มันจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ถ้าเราไม่ลงมือทำ ท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ฟังให้ดี ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อฉวยไว้ เพราะพระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งก็คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา คุณบางคนอาจจะต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ในวันนี้ อย่าเอามันกลับไปบ้านอีก มันอาจจะเป็นบางอย่างตั้งแต่ 15 หรือ 20 ปีที่แล้ว หรืออาจจะเป็นบางอย่างในเช้านี้ แต่พระเยซูประทับอยู่ณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า อธิษฐานวิงวอนเผื่อเราเสมอ ฉะนั้นแม่น้ำของการให้อภัยนั้นไหลอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราควรทำคือเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับที่ดี ฝึกเป็นผู้รับในสิ่งที่คุณไม่สมควรได้รับ อาเมนไหม ฉันบอกว่าฝึกเป็นผู้รับในสิ่งที่คุณไม่สมควรได้รับ พระเจ้าถ้าพระองค์อยากจะอวยพรใครลูกอยู่ที่นี่แล้ว พระองค์ไม่ต้องมองหาที่ไหน ลูกรู้ว่าลูกไม่สมควรได้รับ แต่ลูกก็จะรับมัน ข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้เราลองคิดดูว่ามันยากสำหรับอาจารย์เปาโลขนาดไหนที่จะสู้กับอดีตของเขา เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรา และฉันก็นึกไม่ออกเลยว่ามารพยายามทรมานเขายังไง เพราะเขาเป็นคนที่ ข่มเหงคริสเตียน ไล่จับผู้เชื่อ และเอาพวกเขาไปขัง เขาอยู่ในสถานที่ที่สเตเฟนถูกหินขว้างและเขาดีใจที่สเตเฟนถูกหินขว้างตาย พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้ว่าเขาอยู่ในวันที่พระเยซูถูกตรึงฉันเดาว่าถ้าเขาอยู่แถวนั้นเขาก็คงจะดีใจที่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น และท่านบอกว่า ข้าพเจ้าจะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา เพราะถ้าคุณไม่ลืมพระเจ้าก็ไม่สามารถ ใช้คุณได้ ถ้าคุณไม่ลืมมันไปเพราะเมื่อเรายังเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและการกล่าวโทษความละอายเราก็จะใช้ไม่ได้สำหรับพระเจ้าแต่พระองค์ต้องการเรา พระเจ้าต้องการให้เราแต่ละคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนที่จะพร้อมที่จะทำงานเพื่อพระองค์ในแผ่นดินของพระองค์ อาเมนไหม อาจารย์เปาโลได้ลืมความผิดพลาดของเขาและบากบั่นมุ่งไป ท่านได้บากบั่นสู้เสียงกล่าวโทษต่างๆความรู้สึกผิด และฉันเชื่อว่าเสียงพวกนั้นคงดังมาก คนที่ฝ่ายวิญญาณเติบโตนั้นเขาจะไม่เสียเวลาของเขา และเวลาของพระเจ้าให้กับความรู้สึกผิดต่างๆทุกครั้งที่ทำพลาดหรือข้อเสียต่างๆพระเจ้าอีกแล้วที่ลูกทำผิดลูกขอโทษ พระเจ้าต้องการให้เราที่จะมั่นใจและให้เราที่จะกล้าหาญ มั่นใจและกล้าหาญ คุณอาจจะทำผิดบางอย่างและได้รับการยกโทษแต่ยังได้รับผลที่จะตามมา ไม่ใช่ทุกครั้งที่พระเจ้าจะย้ายผลที่จะตามมาออกไปถ้าคุณไปขโมยเงินที่ธนาคารคุณอาจจะได้รับการยกโทษแต่คุณก็ต้องเข้าคุกอยู่ดี ฉะนั้นฉันไม่อยากจะมายืนอยู่ที่นี่และทำเหมือนว่าเราจะไม่ได้รับผลอะไรจากความบาปที่เราทำ เพราะมันมีผลเสมอแต่มันก็มีพระเมตตาหลายครั้งที่พระเจ้าประทานพระเมตตาและไม่ให้เราต้องได้รับโทษที่เราอาจจะสมควรได้รับแต่ บางครั้งมันก็ยังมีผลลัพธ์ คุณอาจจะนอกใจคู่ของคุณเขาอาจจะยกโทษให้กับคุณครั้งหนึ่งแต่ถ้าคุณทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแน่นอนว่าการหย่าร้างก็จะเกิดขึ้น คุณได้รับการยกโทษ แต่คุณก็ยังต้องเสียอะไรบางอย่างความบาปมันไม่คุ้มเลย ฉันชอบในพระธรรมฮีบรูบทที่5ข้อที่12ถึง ฮีบรูบทที่6ข้อที่3อาจารย์เปาโลบอกว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้ว แต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีก ในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้น แห่งพระวจนะของพระเจ้า ท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง อาจารย์เปาโลต้องการสอนสิ่งที่เข้มข้นให้กับพวกเขา ท่านไม่อยากจะทำอะไรเลยนอกจากมาเยี่ยมและสอนพวกเขาทุกครั้งว่าเขาดีแค่ไหนมีความรักขนาดไหน น่ารักขนาดไหนหรือมีพรสวรรค์ขนาดไหนแต่ท่านอยากสอนอะไรที่เข้มข้นกว่านั้น ท่านต้องการสอนพวกเขาให้เติบโตขึ้นและเลิกจมอยู่กับตัวเอง และเลิกขอสิ่งต่างๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา อธิษฐานขอให้พระเจ้าใช้คุณ จงเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับเอาอย่างเดียว ในข้อ 13 บอกว่าเพราะว่าทุกคนและนี่เป็นข้อที่สำคัญมากเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้น ยังไม่เข้าใจ ในเรื่องของความชอบธรรม